สวยงามมากอลังการงานสร้างมากๆครับพี่น้อง
ศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้เข้ามาที่บ้านขนุนครับตำบลขนุนอำเภอกันทรลักษ์ครับศรีสะเกษครับ อันนี้เป็น location อีกแบบหนึ่งครับ มุมสูงสูงเห็นเป็นทุ่งนาผสมกับพวก สวนยางครับผม ไปดูข้างในลึกๆกันครับ
ครับตอนนี้เรามีเด็กฝึกหัดครับน้องเติ้ล จากม.อุบลนะครับสวยงามมากๆครับพี่น้อง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามมากเลยครับอยู่ ห่างจากตัวเมือง ศรีสะเกษนะครับแปดสิบหกกิโลครับ ห้องโถงก็จะสูงโล่งโปร่งสบายนะครับตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นะฮะด้านทางทิศเหนือก็จะมีระเบียงออกไปสูดบรรยากาศได้อย่างบริสุทธิ์เลยนะครับผม นะในห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นครัวฝรั่งครับผม แล้วก็มีประตูออกด้านหลังด้วยนะครับสามารถสร้างเป็นครัวไทยได้ด้วยนะครับด้านหลังครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับมีการตกแต่งบิวนะครับเพื่อให้มีพื้นที่กว้างขึ้นนะครับ ในการทำกิจกรรมห้องครัวฝรั่งครับผม นะตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกด้านหลังเป็นครัวลาวได้ครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยโมเสกต่างๆนะครับเหมือนกับอยู่ในท่ามกลางทะเลเลยนะครับใสปิ้งเลยครับสะอาดสะอ้านมากๆครับผมกว้างมากครับห้องน้ำห้องนี้นะครับสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับผม ดูครับชั้นบนนะครับห้องน้ำก็จะมีด้วยกันนะครับสามห้องนะครับหลังนี้ นี่เป็นชั้นบนนะครับ ประดับด้วยไฟนะครับตรงบันไดขึ้นครับสวยงามมากๆครับผม ห้องกว้างมากครับชั้นสองนะครับทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็มีระเบียงอยู่ทางทิศเหนือด้วยนะครับผม กว้างมากๆเลยพี่น้อง นะครับอันนี้อยู่ชั้นสองนะครับสูงมากเลย นะครับตอนนี้ก็กำลังทำ นะบรรยากาศภายนอกนะครับจากพีเตอร์นะครับทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สามารถใช้บริการได้เลยนะครับยินดีต้อนรับมากๆครับผมมีโดรนมุมสูงภาพนิ่งภาพวิดีโอตัดต่อพร้อมครับพี่น้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ